พนักงานบริษัทวัย 28 ปี คิมดกจาเขาได้ติดตามอ่านนิยายบนเว็บเรื่องหนึ่งที่ยอดวิวคนอ่านมีแค่ 1 วิว ซึ่งมันก็คือตัวเขานั่นแหละ แต่คนเขียนก็ยังคงเขียนตอนใหม่ออกมาเรื่อยๆ ตลอด 10 ปี จนตอนนี้มันมีทั้งหมด 3,000 กว่าตอนเข้าไปแล้ว จนในที่สุดเรื่องนี้ก็เขียนตอนจบออกมาสักที หลังจากติดตามมานาน ในระหว่างที่กำลังอยู่บนรถไฟ เขาก็ได้ใช้เวลานี้ในการอ่านตอนจบ พออ่านจบเขาก็อยากส่งเงินสนับสนุนให้นักเขียน แต่เขาเป็นพนักงานเงินเดือนอันน้อยนิดอ่ะ ก็เลยพิมพ์คอมเมนต์ขอบคุณไปแทนแล้วกัน พิมพ์ส่งไปปุ๊บ นักเขียนเขาก็พิมพ์ตอบกลับมา ขอบคุณมาก เรื่องนี้ดำเนินมาถึงตอนจบได้ก็เพราะคุณ เรามีของขวัญอยากจะมอบให้กับคุณ กรุณาแจ้งอีเมลของคุณมาด้วย พอเขาส่งอีเมลไปก็มีอีเมลส่งเข้ามาในกล่อง แล้วรายละเอียดก็บอกแค่ว่า เราจะเก็บค่าธรรมเนียมคุณตั้งแต่1 ทุ่มวันนี้ จู่ๆรถไฟที่เขานั่งก็หยุดกระทันหัน ข้างนอกก็เกิดเสียงระเบิดอะไรบางอย่าง และก็มีเจ้าตัวประหลาดขนปุกปุยสีขาวโผล่เข้ามาสังหารคนภายในรถไฟ คิมดกจาที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อน และเขาก็นึกขึ้นได้ว่านี่คือเนื้อหาตอนแรกของนิยายเรื่องที่เขาอ่าน Manhua เรื่องนี้มีชื่อว่าอ่านชะตาวันสิ้นโลก สามารถไปหาซื้อหนังสือกันได้ที่เว็บ Phoenix Next ได้เลย โดยรูปเล่มก็จะเป็นพิมพ์สีทั้งเล่ม ใน 1 เล่มก็จะมีทั้งหมด 10 ตอน ตามเล่มต้นฉบับเลย และถ้าคุณซื้อในตอนนี้เขาก็จะมีแถมฟรีโปสการ์ดให้ด้วยนะ และสุดท้ายถ้าใครซื้อหนังสือในเว็บแล้วครบ 300 ขึ้นไป ก็เอาโค้ดนี้ไปใช้กันด้วยนะ